สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า ทั้งลาวและไทยและต่างประเทศนะจ้า มื้อนี้สาวลาวก็มีเมนูมาให้เบิ่งอีกแล้วจ้า มีเมนูเก่าๆอะไรเนาะพี่น้อง คนลาวเขาก็สิมักกินพวกแกงพวกต้มพวกเขาเรียกอะไรอะน้ำพริกกันเนาะพี่น้อง โอเค อย่าเว้าหลายเนาะ <laughs> โอเค นี่มาเบิ่งจ้ะ นี่สาวลาวตำอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้คือพริกแล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวตำสิมาแกงจ้ะ แกงเห็ดคือเก่าจ้า นี่มื้อนี้เราใส่กุ้งนำเด้อพี่น้องใส่อย่าหลาย มีกุ้งมีอันบวบ แล้วก็มีเห็ดรวมเนาะพี่น้องนี่เห็ดญี่ปุ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นเห็ดอีหยังนะพี่น้อง แต่เขานิยมกินกับสุกี้เนาะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูจ้า อันนี้เห็ดเข็มทองนั่นจ้ะ โอเค พร้อมแล้วเรามาใส่หม้อกันเลยจ้าพี่น้อง โอเค พร้อมแล้วมาใส่หม้อกันเลยจ้ะพี่น้อง ตะไคร้ก็ใส่ลงไปก้นหม้อเลยจ้ะ พริกที่เราตำแล้วพี่น้อง เห็ดมาเป็นถาดเลยจ้ะ เห็ดมาเป็นแบบเขาเรียกอะไร เป็นถาดเนาะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เห็ดหลายก็จริงนะพี่น้องแต่เวลาเราแกงนะเหลือน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง พอเห็ดมันจะยุบลงไป โอเค จะเต็มหม้อไหมเนี่ย ใส่บวบใส่เห็ดพร้อมกันเลยจ้ะ ถ้าเยอะไปเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้จ้ะ โอเคใส่หมดแล้วจ้ะ อันนี้เอาไว้ใส่ที่หลังเลยจ้ะ ล้างครกเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเค ขั้นตอนปรุงเลยจ้า แป้งนัวจ้า เกลือจ้า เกลือไม่ต้องใส่หลายเด้อ เราใส่ตอนที่เราตำแจ่วแล้วพี่น้อง ปลาแดก1บวง1ทัพพี2ทัพพี3ทัพพีพอดีจ้า เนี่ยตั้งไฟแล้วจ้ะพี่น้อง เอาปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง รอให้เดือดแล้วก็เปิดที่หลังจ้า อันนี้มีเห็ดเข็มทอง เข็มทองนี่จะฟ้าวใส่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเริ่มทุกอย่างเริ่มสุกเรียบร้อย เราใส่เข็มทองลงไป แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้าพี่น้อง มาเบิ่ง เปิดเบิ่ง ว้าว ควัน หลังจากเดือดแล้วพี่น้องก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ เห็ดเข็มทอง เติมลงไป ก็ใส่กุ้งเติมลงไป โอเคจ้ะ กินหลายคนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ เผื่อออฟฟิศด้วยจ้ะ แกงเห็ดใส่กุ้งจ้า เคยใส่บ่พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดน่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะ นัวคักๆเลยพี่น้อง รสชาติเขาจะนัวมากเลยใส่กุ้ง โอเค ปิดไว้ก่อน พอน้ำเดือด เราก็ใส่ใบแมงลักลงไปขั้นตอนสุดท้ายจ้า โอเคค่ะ หลังจากที่สุกแล้วเนาะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเลย ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ นะครับ โอเค มื้อนี้สาวลาวใส่พริกขี้หนูด้วยพี่น้อง อาจจะบ่ค่อยมีสีสันปานใด แต่ว่ารับรองความเผ็ดแน่นอน ความเผ็ดอยู่ที่เดิม อาจจะมากกว่าเดิม พริกขี้หนูสวนจ้ะ สวนบ้านตัวเองนี่แหละจ้ะ เก็บเอาริมรั้ว แซ่บจ้ะ ใส่ไปใบมัน โอเค เดี๋ยวเราไปตักใส่ถาดเลยจ้ะ ไม่ใส่จานนะเนาะ ใส่ถาดไปเลย อ่ะ ตักแล้วจ้ะพี่น้อง ลืมกด <laughs> ดีนะแนมอีกเทื่อหนึ่ง ลืมกดกล้องจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ โอ้ย แต่เถอะ มา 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 แซ่บๆพี่น้อง สีอาจจะบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ารสชาติอันแน่นอน ใส่พริกขี้หนูสวนจ้ะ เมนูบ้านๆ แต่ก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิมจ้า โอเค เป็นไงคะ หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ